อยู่แถวๆนี้ เพิ่นขยายเส้นทางออกเนาะ คือ เอามานี่ก็จะซุ่มไปขี่ไว้หลายเนาะ มันทำมาเส้นดงโดกยามแลงมันสิทำใจนะเนาะ รถมันติด <laughs> ทางวันนี้สะดวกสบายแล้วเนาะสิไปเบื้องใต้หรือว่าสิมาเบื้องเหนือเจ็บ ลัดมาหากันได้สบายเลย สบายดียามแลง มื้อนี้ก็ อากาศ <laughs> พายุเข้า <laughs> หนาวนะ หลังจากร้อนมาได้ประมาณเกือบทิศวันนี้พายุเข้าอากาศเย็นคือเก่านะ ไฟเขียวเขาแล้วล่ะไปก่อนเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปขี่รถเล่นเนาะ กับเจ้า zontes สามหกแปด จี คือเก่า ลืมใส่ถุงมือมาเนาะ เปิดอุ่นมือมา อ๋อเย็นมันอากาศเย็นอีหลีเนาะมันเด็ก แล้วพวกอุ่นมือนี่ก็เปิดปุ๊บแล้วก็รู้สึกอุ่นเข้าเลยนะ แล้ววันนี้สิพาไปขี่อ้อมๆแอมแถว ในเมืองเนี่ย จะลองรถเลยอ่ะ พอดีมาเทสรถรถอีกรอบไว้เนาะพอดีเขาขี่ไปได้เจ็ดร้อยเก้าสิบสามกิโลอ่ะอีกประมาณสองร้อยนี่ก็ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วอ่ะ ทางศูนย์หงฟ้าเพิ่นก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รอบหนึ่งอ่ะ หกพันกิโล อาจจะแม่นไส้โมตุน เดี๋ยวพอดีจุด จุดที่เฮาสิไปมื้อนี้ก็สิขึ้นไปทางดงโดกเนาะหลังจากไปดงโดกแล้วเฮาสิอ้อมขึ้นทางเบื้องเมืองนาไซทอง แล้วเราก็จึงสิกลับลงไปเฮือน
You said never let me go. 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 You said never let me go.
อยู่แถวๆนี้ เพิ่นขยายเส้นทางออกเนาะ คือ เอามานี่ก็จะซุ่มไปขี่ไว้หลายเนาะ เกิดอุบัติเหตุมามันยาก พอรถ รถจกรถดุดเพิ่นก็ เฮ็ดเวียกตามแคมทางว่าซี่เนาะ คือเฮ็ดเส้นทางรถเมล์เส้นทางไอ้เขาเอิ้นหยัง บี ที เอส ว่ะ รถเมล์ตัวที่นำส่งแหละ เป็นสถานีสถานีไปแล้วก็ขยายเส้นทางออก ว้าวพอดีไฟเขียวเลยถึงใจเลย ไฟถึงใจบ่ได้จอดเอ้า อู้ หาก็ว่าฮอดเท่าไหร่ อันนะ หาก็ว่าบ่ฮอดเท่าไหร่นี่ เมื่อกี้เรายังเห็นไฟแดงอยู่เลยคือว่ามันเบิดไว <laughs> โอ้ เจ็ดเส้นเลย แล้วก็ทาไฟแดงไปอีกประมาณสองสามนาทีอยู่แล้วนี่ มันทำมาเส้นดุ่มโดกยามแรงมันสิทำใจนะเนาะ รถมันติด <laughs> ทั้งโรงเรียนเนาะ ทั้งกับเจ้ามาเวียกแน่ อยู่ในเขตนี้รถหลาย ถ้าแมวขี่รถใหญ่มันนี่ติดยาวเลยเนี่ย ก็สิออก ไกลโรงเรียนหนุ่มโดกไปได้เนี่ย เอาผ่านบ่อนนี้ไปแล้วมายังจะไปเจอไฟแดงอีก เอ้ยเจอไฟแดงอ่ะนะบ่อนนั่น เอ้ย บ่อนตะมีไซนั่นเองเนาะ เมื่อก่อนตอนเรายังเรียนอยู่มศนี่ก็ เที่ยวทางนี้ ประจำจนลืมเนาะ มาเล่นแถวนี้ตลอดนะ เพื่อเป็นแบบ ใกล้ๆจังซี้นะ แต่ที่จริงมันก็ไกลเด้อคือตอนนี้โดนๆเราได้มาเทื่อหนึ่งมันก็รู้สึกว่าไกล มันก็ประมาณสิบสี่สิบห้ากิโลพุ่นติ ซั่นก็สิบเจ็ดกิโลนี่แหละคันจื่อบ่ผิดนะ ที่จากบ้านเราขึ้นมาฮอดนี่ ไกลเติบอยู่ บ่อนใดที่เราไปตลอดมันก็รู้สึกว่าใกล้เนาะ แต่บ่อนใดที่เราโดนๆได้ไปมันก็เออรู้สึกว่าไกล ถึงว่าเราจะขับรถตลอดก็อย่าเนาะ แต่ว่าถนนที่เราแบบ บ่ได้คุ้นเคยแล้วมันก็รู้สึกว่าไกลขึ้น แต่ที่จริงระยะทางมันก็เท่าเก่าแหละ เหมือนกับการครองท่าของเราเนาะ
You said never let me go. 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 You said never let me go.
เอ้วันนี้เขากลับมาฮอดอ่าสี่แยกไฟแดงทางด่วนแล้วนะสะดวกสบายของเราแล้ววันนี้เมื่อก่อนนี่โอ้ส่วนสิมาฮอดทางนี้ผ่านสมรภูมิขุมนี่เป็นพันขุมเลย <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวนี้ขี่ไวได้สบายแล้วขี่ซื่อเป็นยังไงสิแม่นทางด่วนเลยเนาะอันโค้งขวาก็ขึ้นไปหน้าซ้ายเป็นเส้นทางขึ้นเหนือเก่าเลขที่สามเนาะทางหลวงเลขที่สามเขาสิขึ้นไปเวียกอยู่ใกล้ๆนี่เนาะแล้วก็สิขี่กลับเมืองเลยอ้อมนี่พาอ้อมนครหลวงเวียงจันทน์เลยอ้อมนี่
You said never let me go. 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 Focus.
It never worked out fine. I watched it fall away. It slipped right through my fingers as I heard you say. You said never let me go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 .
There's no time to be scared.
โอเค สิ้นสุด อ้อมขึ้นไปทาง ผาขาว อ้อมมาดงโจงอ้อมมาแถวนาทรายนะ ในคลิปนี้ก็ พาเจ้า zontes มาลองนะ อ่า กาสิจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฮานะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป เดี๋ยวนี้เฮาก็ลงคลิปตลอดอยู่เนาะจันทร์ศุกร์จันทร์ศุกร์ทุกอาทิตย์เลยนะ ขอให้วางมือเลย โอเคแล้วเจอกันใหม่ทุกคนบ๊ายบาย